พามาดูการแข่งขันวิ่งควายครับผมคลิปนี้ หลังจากดูการแข่งขันรถจบ ไปหนึ่งรุ่นไปฮะก็ขอสวีดัสสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมฝั่งนู้นกันฮะเดินไปฮะ ชมกับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ประมาณ แดดกำลังร้อนเลยครับผม พูดตรงว่าแดดร้อนดีจริงๆครับวันนี้ เนี่ย บริเวณ สนามการแข่งขันวิ่งควายผม เดี๋ยวเราจะพาไปชม ลองเส้นชัย ก็ วันนี้พามาชม การแข่งขันควาย บรรยากาศในสนาม กำลังเอา คัดเลือกกำลังจะเอาควายเข้าลู่
ควายใหญ่นะครับสักครู่อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งสักครู่
เดี๋ยวไปชม
ใหญ่รอบ
เดี๋ยวไปปลายสนาม
หลังจากนั้นเราจะชิงชนะเลิศเลยนะครับ
บรรยากาศ
จิ๋วจี๊ด คุปจิ๋วจิ๋วพิเศษจิ๋วเล็กจิ๋วใหญ่นะครับแล้วก็ควายใหญ่
เดี๋ยวเราจะไปชมการแข่งขัน รถกันครับ ไปประมาณนี้ นี่นะ เรากำลังจะเอา ควายเข้ารูแล้ว เรามาดูกันครับ การแข่งขันวิ่งควายผม บรรยากาศ ในสนาม ลองมาชมการแข่งขันวิ่งควายกันบ้าง จะพาไปดูการแข่งขัน รถแข่งอีกสักหนึ่ง รุ่น นี้ก็รอกันไปก่อนนะรอชมกันครับ ครับก็กำลัง เตรียมควายเข้ารูแล้วครับเรามารับชมกันครับกับการแข่งขันวิ่งควายเนี่ย เรามานี่เราจะมารอชมดูปลายสนาม ปลายสนามเนี่ย ก็มี มารับชมการแข่งขันวิ่งควายของผมวันนี้ ลองเปลี่ยนฟิวดูว่า จะซูมให้ดูว่า ดูแล้วต้น มีปล่อยตัว
รู้เรื่องนะครับ
รับชมกันต่อครับผม ก็มา รับชมการแข่งขันวิ่งควายครับผม ลองเปลี่ยนบรรยากาศการดูการแข่งขันกันบ้างฮะ กำลังจะเอาเข้ารูแล้ว เดี๋ยวมารับชมกันครับ กับบรรยากาศแข่ง เสียงรถแข่งเสียงแข่งวิบากกำมันน่าดูครับ เดี๋ยวพาไปรับชมกันครับกับการแข่งขันวิบากอีกสักหนึ่งรุ่น วันนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศ งานแข่งขัน วิ่งควายครับแต่ก็มีการแข่งขันวิบากแล้วเราไปพาไปรับชมแบบติดขอบสนามกันเลยครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมี ลงกันหลายๆ EP ให้ได้รับชมครับกับการแข่งขันรถวิบากนะ แต่ตอนนี้เรามาดูการแข่งขันวิ่งควายกันก่อนครับ กำลังเตรียมควายเข้าลู่แล้วครับผม รอชมว่าเขากำลังเอาควายเข้าลู่แล้ว เดี๋ยว เสียง รถวิบากก็ยั่วยวนใจเหลือเกินครับ
ดำเนินการแล้วนะครับต้นทางดำเนินการอยู่กรรมการใส่เสื้อชุดสีแดงๆกรรมการทั้งนั้นแหละนะครับ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ แต่ละลูกนะครับ เขาลูกแล้วเอายังลูกที่3 1 2 2จ็อกกี้นั่งอยู่บนหลังแล้ว
ชม
เดินไปหน่อยยาย
ไปเร็ว
ฮัลโหล ดูเนี่ยกำลังจะมา
ไปฮะ
อีกอึดใจหนึ่ง
รับชมกันต่อ
อีกอึดใจหนึ่งยายเอ้ย ยายบอกว่ามาไกลวันนี้กินข้าวกินปลายัง มาจากไหนพี่ สามแยก
เรามารอรับชมการแข่งขันวิ่งควาย
สามแยกประแส แล้วมันมีกระแสบนกระแสล่างไม่ใช่เหรอ ได้ยินว่างั้นน่ะ
ไปเข้ารูแล้ว
แล้วอยู่กระแสไหนอ่ะกระแสกลาง ประมาณนั้นแหละกระแสบนกระแสล่างอย่าไปอยู่มันอยู่กระแสกลาง ยาวเลยเนาะ
เอาแล้วเตรียมพร้อมครับผม
เป็นไงเรื่องที่สาม มา เอาให้มันอยู่
ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ ครับเดี๋ยวรับชมกัน ดูรับชมกันครับ กำลังเอาควายเข้ารูแล้ว ก็เดี๋ยวรับชมกันไปยาวๆเลยครับผมคลิปนี้ เตรียมความพร้อมครับผม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกับการรับชมกันบ้างครับ หลังหลัก ไปชม คลิป การแข่งขันวิบากมาหลายๆคลิปแล้วลองเดี๋ยวมาชม การแข่งขันวิ่งควายกันบ้างครับ
เราอายุเยอะแล้วไปดูรถแข่งมันก็เวียนหัว มาดูควายดีกว่า
ใช่เลยมาดูควายดีกว่าครับ
สมัยก่อนเคยเลี้ยงควายเปล่า เลี้ยงเลยนะ สมัยก่อนยายเลี้ยงควายเนาะ ฮะ อะไร อ๋อใส่เสื้อสีแดงสีเหลืองไม่ได้ ควายสมัยก่อนเห็นพระไม่ได้ไล่ชนพระกลางทุ่งเลย พระนี่เขาใส่สีเหลืองแล้วก็กลับไอ้มาเยี่ยมโยมเขาต้องกางร่มควายมันตื่นพระ ควายมันตื่นพระไล่พระพระวิ่งไปหลบโคก มาแล้ว
มาแล้วครับออยตัวมาแล้วเห็นไหม
นะครับมาแล้วนะครับโอ้โห เป็นยังไง
เป็นไงครับพี่น้องนี่มาดูแข่งควายกันบ้างฮะ
มันแรงอยู่ริมนึงอ่ะมันแรงอยู่ริมนึงอ่ะริมไหนเอ่ยมันแรงอยู่ริมนึงอ่ะริมไหนเอ่ย ไม่มีอ่ะ ไม่มีใครหล่นเลยเห็นป่ะ
ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมิตรภาพทั่วไทยกันด้วยครับ ว่าเราจะพาท่านไปรับชมอะไรกันต่อหรือไปรับชมกันที่ไหนพาไปท่องเที่ยวไปดูอะไรกันก็ขอฝาก
เอาเชิญเลยนะครับรอบชิงชนะเลิศ
ไว้ด้วยครับ
เอาโสรสเอาบ้าง
กับ มิตรภาพทั่วไทย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ